กัดเข้าไปคำเต็มครับผมเม่นยางแคะครับสีเหลืองครับผม ส่งแทบไม่ทันเลย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ใหญ่นี่หว่า น้ำมันไหลลงครับ โอ้ย ปลาขึ้นน้ำตัวเบลอเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยให้ก่อนเลย มันขึ้นน้ำแบบ น้ำบานออกมาเลยนะ ปลาอะไรไม่รู้นะครับผม แต่ว่ามันขึ้นเหมือนปลาช่อนเลยนะ ขึ้นแล้วถีบน้ำปุย ใหญ่อยู่นะ น้ำนี้ติดทั้ง ติดคลองครับที่แรกน้ำมันแห้งไปแล้วนะมันมาใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าไปได้ยังนะผมลุยน้ำเข้ามาเนี่ยลองตีดูก่อนครับ ห้าหกไม้ ขึ้นน้ำพุยขึ้นมาเลย กัดลูกปลาอยู่ในคลองลั่นเลย ไปทางไหนแล้ววะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ดีแล้ว เพราะมันขึ้นแล้วมันถีบน้ำแบบใช่เลยอะ มันหางใหญ่เลยอะ นั่นไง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  เห็นไหมเห็นไหมกัดแล้ว กัดไม่โดน นี่มันขึ้นน้ำนี่ครับนี่ แต่เหมือนตัวตัวเล็กนะเนี่ยที่กัดเนี่ย กัดไม่โดน กัดไม่โดนแล้วมันก็ไม่ซ้ำนะครับผม ส่งแทบไม่ทันเลย เรียบร้อย ส่งแทบไม่ทันเลย เรียบร้อย ขับจนได้นะครับขึ้นน้ำวนไปวนมานะครับผม หมายนาเออมันต้องอย่างนี้สิ ส่งแทบไม่ทันเลย ฮึซึบ มาแล้วครับอ้วน อ้วนตุบเลย นี่ครับผม ไซส์ประมาณสี่ขีดได้ครับตัวนี้นะครับผม ตัวขาวเลย กัดเป็นแรปเตอร์นะครับผมใบเคาะนะครับ มีขึ้นน้ำอยู่สองตัวนะไม่รู้มันตัวเดียวกันป่ะครับวนไปวนมาเนี่ย กัดผิดทีนึงนะแล้วมันก็ไม่ซ้ำนะครับผม ก็ตีตื้อจนได้นะครับ มาครับผม <laughs> ก็พามาลุยหมายนาอีกเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าฝนมันตกเยอะนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็เลยออกมาเช็คอีกสักหน่อยครับผม แล้วก็มาเจอนานี้นะครับผมซึ่ง นามัน สภาพนามันก็ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าผม ผมลองตีตรงนี้แล้วมันมี น้ำไหลมาในนาแล้วก็มันมีเห็นปลาขึ้นน้ำพอดีครับผม ก็เลยจวกใส่ซะเลยนะนี่ มาแล้วไซส์งามครับผมกัดแรปเตอร์นะครับเต็มปากเต็มคำครับผม หมายนาของเรา ไปลุยกันต่อครับผมไม่พูดเยอะฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับกบยางแรปเตอร์นะครับผมใบเคาะ สุดยอด นะครับผมฝนมามืดเตอตื้อลื้อเลย ขอใส่คอกก่อนดิ เหมือนคอกเริ่มเลยนะ แต่ไม่รู้มีตัวป่ะนะ ไม่เห็นขึ้นจิบไม่เห็นขยับเลย คอกแบบโหยังกระโดเลย <laughs> เดือดเลยลูกอะ ใครสอยไปยังเนี่ย ไม่เอาจริงๆนะครับผมไม่มีอาการทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้คอกปลาช่อนปลาช่อนนี่มันดื้อนะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมตกยากจังเลยเดี๋ยวนี้ โอ้โห ใหญ่นี่หว่า กัดเหมือนไม่ใหญ่นะครับผม โอ้โห โอ้โห มันเริ่มเลยครับผม อ้วนด้วยนะ เดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง ขอโชว์แป๊บนึงเถอะ โอเคครับผม ก่อนที่ฝนจะตกนะ <laughs> แล้วมาเร็วจังเลยฝนนะ ก็มาอีกหนึ่งตัวครับกับปลานานะครับผม ตัวนี้ตัวนี้ต้องปล่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแม่คอกนะครับผม นี่ครับ ไซส์งามเลยประมาณแปดเก้าขีดเก้าขีดได้นะ กัดเข้าไปคำเต็มครับผมเม่นยางแคะครับสีเหลืองครับผม นึกว่าจะไม่กัดอยู่นะตีอยู่หลายไม้ครับผมคอกมันใหญ่เหมือน ลูกชะโดเลย โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปปล่อยมันกันครับ อยู่ไหนล่ะ อยู่ใกล้ๆเลยครับนี่ แดงเดือด นี่รอยคนเอาเบ็ดมาปักมั้ง ครับผมไป นี่นะนี่ลูกมันอยู่นี่ครับ โยนไปเลยนะ อ้าวขอบคุณที่มา สองตัวก็ยังดีกว่าตัวเดียวนะยังพอได้คลิปนะครับผม หายากหาเย็นนะครับผม ก็ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผมก็เป็นเม่นนะครับผมฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผม นี่ครับ สีเหลืองเลย น้ำดำๆนะแหลมๆ โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นๆไงครับฝนมาแล้วไปตีกันต่อ โอ้โห นกเป็ดน้ำนี่เพียบไปหมดเลย ขออีกสักตัว ก่อนฝนที่ตก ตกขาวโล่งเลยครับผม คาย โถ่เอ้ย มีตัวกัด แต่คาย ตัวน้อย เร็ว ข้าศึกโจมตีข้าแล้ว ตอนนี้ มานี่แล้ว ตกแรงด้วยนะนะ อะไรวะปลากัด มันกัดยังไงของมันล่ะ กัดระแวงอ่ะ โอ้โหจะโดนฝนซะก่อนนะมั้ง กัดคายนะครับผม กัดคายเฉยเลย กัด ระแวงมากเลย มีตัวเดียวก็ด้วยมั้ง หยิบเปลี่ยนเหยื่อเลยครับ โอ้โห เฮ้ยมาแล้วฝนมาแล้ว เร็ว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 ก่อนฝนตก ขึ้นน้ำครับเนี่ย ดูตัวเดิมป่ะเนี่ย เรียบร้อย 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 หันไปตีที่อื่นไม้หนึ่งนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับมาตีมันเนี่ย เต็มปากเลย โอ้โหกัดระแวงมากเลย ไม้หนึ่งครับผมนู่น โซโล่มาขาวโป๊ดเลยนะ โอ้โหอ้วนตับครับตัวนี้นะครับผมนี่ ไซส์ประมาณสามสี่ขีดนะครับผม กัดแรปเตอร์เต็มๆเลยที่แรกผมใช้เม่นสีเหลืองตีนะ มันกัดอยู่สองที่นะครับผม ไม่รู้มันตัวเดียวกันป่ะนะแล้วก็แต่ตัวแรกมันกัดแล้วมันเบานะครับแล้วก็ไอตัวสองมันกัดเหมือนระแวงอะ ก็ตีซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็หันมาตีทางเนี้ยครับผม ไปทีหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับไปตีมันจังหวะมันขึ้นน้ำพอดีครับสวบเลยคราวนี้เรียบร้อย โอเคครับผมฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผม แรปเตอร์ครับสีม่วงครับผมใบเคาะตัวเล็กนะครับผมเหยื่อเก่าแต่เก่านะครับผม โอเคครับผม ก่อนฝนตกนะเดี๋ยวจะเล่นอีกสักหน่อยครับ ตัวนี้ต้องลงถัง เอาแน่นะครับผม ดู เดี๋ยวเลย อ่ะผมต้องพอจริงๆนะครับผมเพราะว่าลมมาแล้วลมมาแรงมากเลย <laughs> ไปครับผมก็ยังดีนะครับสามแต้มนะครับผมก็ปล่อยปลาคอกไปหนึ่งนะครับผม ก็ส่วนเหยื่อก็เป็นแรปเตอร์นะครับผมเม่นยางแคะแล้วก็ อ่า สองตัวครับวันนี้เป็นเม่น กับแรปเตอร์ครับผมสองตัว โอเคครับผมหนีฝนก่อนครับผมก็ยังดีที่ไม่แห้ว นะครับผมก็หาอยู่นานครับแต่วันไม่ค่อยมีตัวนะครับผม ก็ น้ำมันเริ่มจะขึ้นมาเรื่อยแล้วก็อาจจะมีท่วม กว่าเดิมอีกสักหน่อยครับผมแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนีฝนก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม